มันขึ้นมาภาคหนึ่งว่ะแสดงว่ามันตอนที่ภาคสุดท้ายมันรีจักรวาลด้วยพวกมึง ภาคสุดท้ายมันรีจักรวาลไอไอมันชื่ออะไรนะไอไอตัวแดงมันชื่อลูคอง
เหี้ย
ลูแข่งปะ
ดู
แข่งอ่ะมันรีจักรวาลเว้ย อันนี้มันเลยขึ้นเป็นชาติภาคหนึ่งมั้งตอนที่กู เฮีย
เออแข่งนั่นแหละ
เฮียภาพสวย
เชี่ย
วอเตอร์วอเตอร์
เป็น cinematic อะเนาะเป็น
ดับเบิลยู บีเกม
cinematic เฮ้ยไรเดนปะ
ไรเดน
เฮ้ยไม่ใช่
หน้าแม่ง
เฮ้ย
ไม่ใช่ไรเดนไม่ใช่ไรเดน
เหมือนก่อนพระเจ้า
ทำไมไรเดนมันหนุ่มจัง
มันรีจักรวาลไง
เหมือนก็ก่อนมันเป็นพระเจ้า
บอกเออ
อ๋อเออเออใช่ไหมก่อนเป็นพระเจ้า
ว่าแม่น ว่าแม่นเป็นบักลูกแข่งบักหมวกดาบนะ
หมวกดาบ
เฮ้ยอันนี้ใครอันนี้โคงเหลาโคงเหลานี่โคงเหลานี่โคงเหลา
หมวกอันนี้มาเลย เออเออ
เอ้ยนี่ใช่แน่
ที่ทำนาบ่หมวกผมเป็นหนามมาเลย
ๆเอ้ยชาวนาแบทเทิลเลียม
<laughs> เป็นตะเลียมนะ เฮ้ยอันนี้คาตาน่าใช่ไหมคาตาลีน่าวะคาตาน่าคิตานะ
เออ
เอ้ยคาตาลีน่า
เฮ้ยต้องเห็นโคโทคานปะ ไม่ก็ไอ้ชาวคาน
เอาเทอร์เวิลด์
เฮียอันนี้ใครอ่ะอันนี้เมลิน่าอันนี้เมลิน่าแน่นอน
ว่าไม่น่าใช่มั้ง เออ
เฮ้ยมีใครวะเราเออมีแจ็คไหมมีแจ็คแจ็คแจ็คโผล่ไหมแจ็คอ่ะ
อันนี้บักสกอร์เปียนเลย
ใช่หรอเฮ้ยเออเฮ้ยซับซิโร่เมื่อกี้
ทับโล
นี่ไงสู้กันอีกแล้วมาสองคนนี้
สู้กันอีกแล้ว
เฮีย สู้กันอีกแล้ว
เอ๊ะมันจะเป็นพันธมิตรกันก็ได้เนี่ย จับมือกันน่ะ
ไม่เออว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮีย
เฮ้ย
จับมือกันแบบบอดี้ตีกัน
เหี้ยพี่คณินเดาถูก
เอียดาร์กโซเข้ามาสู่รากโลกนี้แล้ว
คะแนน มาแล้วบอกลูกแข่ง แล้วลูกแข่งกูละกลายเป็นพระเจ้าละ กูอยากเห็นตัวอื่นแล้วอ่ะ คาเบา อันนี้ไงบักนั้นชื่ออะไรนะคณิน ไอ้เขียวๆอ่ะเขียวๆไง
แต่ไม่เห็นหน้ามันเลย อ๋อ ลืมชื่อมันละบัก
ทางชางซุงชางซุง
เขียว
โอ้ยเรียบร้อยเอ้า
ๆเอาไม่
เอาตายหมดเลยเอ้า
เอา
เอ้า
เอา
เอ้า
โอ้
เฮีย เออ
ที่ว่าสู้กันอย่างนี้ภาพนี้สู้กันเลยเท่นะ
กูบ่มีทางดอก
<chuckles>
เฮีย โอ้โหไฟสองสีหมอจี้อ่ะ
โอ้
เรียบร้อยมึงพิธลทีบุมพิชาลที
เป็นเจ้าหน้าที่นี่
นี่
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหความโหดเหมือนเดิมเลย
เออความหัวเหมือนเดิมขนาด cinematic เนี่ย
เออ
เฮีย Mortal Kombat
กลายเป็นเจ้าใหม่เนาะ
หนึ่งเนาะเริ่มเริ่มหนึ่งใหม่เนาะ
หนึ่งใหม่
เฮียมึงเห็นไหมเกม fighter แม่งแบบมา
เฮ้ย มาเลยเหรอปีนี้ September สิบเก้าปีนี้ป่ะ
นี่หรอ
พรีออเดอร์ปีเมษาสิบเก้า
September นี่
เหรอ
เดี๋ยวนี้ pre-order
อ๋อคือ pre-order ได้ใช่ไหม
พรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้ pre-order แต่ยังไม่มา
ไม่แต่คือแต่คือเรากูกูยังมันขึ้นเป็นภาคหนึ่งใช่ไหมเหมือนมันรีแต่ว่า ตัวละครมันยังน้อยอยู่เลยอะนะที่เราเห็นนึกออกปะ
มันอาจจะเอามาโชว์คล้ายๆที่มัน Tekken หรือเปล่าค่อยๆโชว์
เออแต่ว่า เอ้ยยังไม่เห็นบักจอนเลยบักอันนั้นน่ะ
จอห์นนี่เคส
ลืมชื่อมาละเออจอห์นนี่เคส
จอห์นนี่เคส จอห์นนี่เคส
เอออันนั้นก็เกือบจะเป็นบ้านขวดเกียวแม่งโผล่เกือบทุกภาคแล้วนะ
ใช่มันคือพระเอกในหลายๆภาค
จอห์นนี่เคสจอนหน้า
แจ็คก็ไม่มี
ลูกมันชื่ออหย่างก็บ่รู้
ไม่แต่ถ้าถ้าว่าอันนี้มันเขียนว่าภาคหนึ่งใช่ไหมไอ้โกโร่ต้องมาไอ้พวกแบบเก่าๆคาเบาก็คาเบาอยู่ภาคหนึ่งไหม คาเบา
บอกอันนี้ยังไม่เห็นตัวร้ายเลยตัวร้ายแม่งมีแค่แค่บักเขียวตัวเดียวนะ
ปักชังซุงเลย
มีแต่ ยังไม่เห็นมนุษย์เลยมนุษย์แบบมนุษย์อีหลีอ่ะ
มนุษย์บอก นี่ทำนายอยู่นี่ใครสัตว์ประหลาด
มนุษย์แม้แบบมนุษย์จากโลกนะ
อ๋อเหรอมันไม่ใช่โลกบ่
โลกโลกจากจอห์นนี่เคสรู้สึกว่าบ่น่าใช่แล้วก็สักที่หนึ่ง
อ๋อโลกจะอ๋อแบบโลกแบบอ๋อแบบพวกบักแจ็คพวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออพวกโลกพวกนั้นเนี่ย
พวกคาโน่เออ